ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ผมทวีศักดิ์ครับพร้อมทีมงานนะครับจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับวันนี้มาดูนะแปลงข้าวนะครับที่เกษตรกรใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์เรา นะครับ มาเห็นแล้วนะครับเห็นข้าวโอ้โหรวงนะครับใหญ่มากเลยสมบูรณ์แล้วออกดีมากนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวมาพบกับเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอทราบชื่อหน่อยครับผม
ชื่อยุพินพันธาค่ะ
คุณยุพินพันธาครับอยู่ที่
64/1 หมู่ 6 ค่ะ
64/1 หมู่ 6 ตำบล
จ้ะ ห้วยพุก
ห้วยพุก
ดงเจริญพิจิตร
อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตร
จ้ะ
นะครับพี่ทราบได้ยังไงว่ามีนุชฟอร์ไลฟ์ที่เอามาใช้เนี่ย
อ๋อ พี่เขาแนะนำค่ะ
พี่อะไรฮะ
พี่สมหญิงนี่ค่ะ
พี่สมหญิง
ค่ะ
นึกยังไงมาแนะนำครับผม
ก็ สินค้าเขาดีเลยก็อยากให้เขาว่าทำงานด้วยกันมาตลอดก็
อ๋อรู้จักกัน
รู้จักกันก็อยากให้น้องเขาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยพื้นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำได้เขาทำ14
ครับ
ไร่
อ๋อ
แต่ได้เข้า17 เกวียนโอ้โหโทรไปบอกเลยก็
อ๋อ พอใช้มาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม
ค่ะเลยไม่ก็ติดตามมาดูอีกครั้งสองนี่แหละค่ะ
ไม่ อ๋อประทับใจ
ประทับใจค่ะ
นะครับแล้วใช้ยังไงแล้วครับเนี่ย
ก็ใช้ตามสูตรที่เขาบอกนะคะ
น้ำสูตรประมาณเท่าไหร่
ก็5 ซีซีค่ะ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
นะครับถือว่าประหยัดไหมฮะ
ประหยัดค่ะ2 ขวดนี่ใช้ได้2 ครั้งเลยเนี่ย
โอ
นา 20 กว่าไร่เลยจะใช้ได้2
้
รอบเลย
แล้วข้าวนี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้พันดีสี่โยงค่ะ
ดีสี่โย่งก็เป็นข้าว
จ้ะ เข้า3 เดือน
3 เดือน
เข้าประมาณ100 ถึง100 วันประมาณ100 วันค่ะ
ประมาณ100 วันนะฮะ แล้วปกติแล้วมันรวงใหญ่อย่างนี้ไหม
ก็ ของคนอื่นก็ไม่เห็นใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ
เหรอ อ๋อ
นี่รู้สึกว่าใหญ่มาก
อันนี้ใช้ตั้งแต่ตอนไหนตอนเล็กเลยเหรอ
ข้าวประมาณได้เดือนก็ใช้เลยค่ะ
พอข้าวเดือนนึงใช้ตัวไหนครับ
ใช้สูตรหนึ่งก่อนค่ะ
ใช้สูตรหนึ่งนี่นะฮะ
ค่ะ
ฉีดไปกี่เที่ยวครับ
ก็2 เที่ยว3 เที่ยวแล้วมั้ง2 เที่ยว
ก็คือฉีดตั้งแต่ข้าวประมาณ
จ้ะ
เล็กไหม
ข้าวเดือนนึงก็ยังเล็กๆอยู่ค่ะ
อ๋อฉีดตั้งแต่ข้าวประมาณ1 เดือน
จ้ะ จ้ะ
นะครับ
พอข้าว2 เดือนก็มาฉีดเนี่ย
อ๋อก็จริงๆแล้วฉีดสูตรหนึ่งเนี่ย
สูตรสอง
ประมาณ กี่เที่ยวนะสามรอบนะฮะ
สอง สามรอบได้แล้วมั้ง ค่ะ
แล้วพอข้าว2 เดือน
ข้าว2 เดือนก็ฉีดเป็นสูตรสอง
มาใช้สูตร2เนี่ย
จ้ะจ้ะ
นะครับและสูตร2นี่เป็นยังไงฉีดแล้วครั้งแรกนี่เป็นไงบ้าง
เขาก็รู้สึกว่าเขาออกจะพร้อมสมบูรณ์ดีค่ะ
ฉีดไปกี่เที่ยวครับเนี่ยสูตร2
2 เที่ยวค่ะ
อ๋อ
2 เที่ยวจะออกหมดเลย
ออกหมดเลยพึบเลยไหม
จ้ะ จ้ะพึบเลย
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แปลงอื่นๆที่เราข้าวพันธุ์เดียวกันนี่นะรวงมันไม่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่อย่างนี้แล้วค่ะ คล้ายไม่ใหญ่อย่างนี้
อันนี้ถือว่ามันใหญ่สมบูรณ์เลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้แล้วก็สูงนะครับแล้วก็มองไปนี่ ทั้งทุ่งเลยนะรวงมันใหญ่ย้อยเลยเนาะ
สองชั้นเลยเนาะข้าว
ปกติเนี่ยที่เคยทำนามาเนี่ยนะครับผมก็คือจริงๆแล้วถ้าข้าวลักษณะอย่างเงี้ยนะครับมันยังไม่ย้อยนะ
จ้ะ
ใช่ไหมฮะแต่นี่ทำไมมันโอ้โหดูที่เนี่ย ก้มย้อยหมดเลยเนาะ อันนี้ก็ถือ
ลงยาวใหญ่ก็
ว่าตรงนี้มันปกตินะมันจะเป็นลักษณะข้าวปีใช่ไหม
ข้าวปังค่ะ
อ๋อนี่เป็นข้าวปังเหรอทำฤดูแล้งได้
ค่ะ ทำมาดูแรงได้ค่ะทำได้ทั้งปี
โอ้ข้าวปังฤดูแล้งอย่างเงี้ยมันต้องเท่าไหร่เนี่ย ครับเท่าที่เคยทำมาเป็นไงบ้าง
ก็ เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ยาก็มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยใหญ่
ค่ะ
เมื่อก่อนที่เคยทำนี่ได้ข้าวดีไหม
ก็ได้เกียนนึงไม่ประมาณ80 ถังได้มั้ง
ประมาณ80ถัง
ค่ะ
แล้วข่าวว่าคราวที่แล้วที่ผ่านมา
ได้เกินกว่า
เกินกว่านาพื้นนี้เท่าไหร่นะ
นะ14 ไร่
14 ไร่ได้ข้าวเท่าไหร่
ได้ไป 17 เกวียนกว่า
17 เกวียนโอ้โหเท่าไหร่นะเกวียนกว่าเลยเนาะ
จ้ะ 17 เกวียนกว่าเป็นเกวียนกว่า
เห็นกว่า
นะครับเลยครั้งนี้ติดใจใช่ไหม
ค่ะ
ติดใจแล้วทำไงใช้ต่อเลย
ก็ใช้ต่อค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้ได้แนะนำใครหรือยัง
แนะนำไปมั่งแล้วค่ะเขาใช้
เหรอ
หมู่6เขาก็ใช้ ค่ะแปลงนี้
ตอนนี้ทราบข่าวว่าพี่น้องแถวๆบ้านก็ใช้กันทุกคน
ค่ะ
ประทับใจไหมครับเห็นข้าวอย่างนี้
ประทับใจค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจ
ข่าวว่าคราวที่แล้วเกี่ยวข้าวได้รถมาคันนึงเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหดีใจมากเลยเนาะคุยกันไปทั่วเลยฮะประทับใจ
ขอบใจได้
นะครับ
ได้ซื้อรถ
ซื้อรถเลยนะ
ค่ะ
แล้วข้าวที่เราเคยทำนามาเนี่ยทำมากี่ปีแล้วนาเนี่ย
ทำมา20 กว่าปีแล้วมั้ง
นะฮะ
ค่ะ
ทำมา20 กว่าปี
ค่ะ
แล้วใช้สินค้ามาสารพัด
สารพัดที่จะใช้
นะฮะแล้วตอนนี้จะเปลี่ยนยี่ห้อไหมเนี่ย
กะว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ
ไม่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม เห็นนุชฟอร์ไลฟ์แล้วนะ
ค่ะ
หมดหนี้ไหมปีนี้ เห็นข้าวอย่างนี้หมดหนี้ไหม
ค่ะสงสัย
สงสัยหมด
ค่ะ
เหลือเก็บฝาก
นะฮะ
ค่ะ
ดีใจเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็
ก็
นะครับพี่ในฐานะที่เราลองใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้ว
ค่ะ
นะครับ ตรงเนี้ยเห็นข้าวดีอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับพี่จะฝากบอกพี่น้องทั่วประเทศยังไง
ก็อยากให้ลองใช้ดูละค่ะ
ครับ
สินค้าเขาดีมากใช้แล้วได้ผลดีค่ะ
เราใช้แล้วเราประทับใจ
จ้ะประทับใจมากเลย
นะครับก็อยากบอกพี่น้องทั่วประเทศนะให้ลองใช้ดู
ค่ะ จ้าจ้า
นะครับอย่างที่เห็นนี่นะฮะข้าวโอ้โหรวงเป็นปั้นๆเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่เคยใช้ก็ลองใช้ดูค่ะเนี่ยมันดีมากเลย
ดีมากนะ
ค่ะ
นี่ขนาดตอนนี้ข้าวมันยังไม่เหลืองไม่อะไรเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
แล้วปุ๋ยนี่เราใช้ไปเท่าไหร่
ปุ๋ยใช้กี่ลูกไม่รู้นะ แฟนเขาหว่านประมาณ 4-5 ลูกแล้วมั้ง
4-5 ลูกแล้วปกติมันเป็นเท่าไหร่
จ้ะ ใส่เยอะสิเป็น10น่ะทุกปี
เป็น10 ลูกไหม โอ้โห
ลดมาครึ่งเลยอ่ะ
จ้ะ
4-5 ลูก
จ้ะ
ก็เท่ากับไร่ละประมาณครึ่งลูก
จ้ะ
นาเท่าไหร่มัก25 ไร่ใช่ไหม
14 ไร่ค่ะ
14 ไร่โอ้โหมันไม่ใช่ไร่ละครึ่งลูกแล้วมัน3 ส่วนเองนะ
จ้ะ
ฮะ3 ส่วนเลยเนาะลดไปอ่ะนะครับ
เขาพอนั่นน่ะเขาจะพูดอะไรเขาจะตื่นเต้นเขาจะโทรไปรายงานตลอด
พี่สมหญิง
ค่ะ
ครับมาเห็นข้าวเขาแล้วเป็นยังไงพี่
โอ้โหปลื้มค่ะปลื้มแทนน้องนะ
แล้วไปเห็นที่อื่นมันเป็นอย่างนี้ไหม
เหมือนถ้าใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะทุกที่เลยที่ไป ติดตามผลงานค่ะทุกที่เลยแบบว่าจะมีคนตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ว่าพืชทุกชนิดค่ะ
ตามไปทุกที่ดีทุกที่
ทุกที่เลยดีทุกที่แล้วเขาโทรมาตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างเงี้ยแบบ
นะครับแล้วพี่นะฮะดูข้าวของเรา
ค่ะ
ตรงนี้นะครับแล้วแปลงข้างๆเป็นยังไงฮะ ห่างกันไหมฮะ
ผิดกันไกลเลยค่ะ
ผิดกันไกลนะใช่ไหม
ค่ะอันนั้นเขาไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์
นะครับเนี่ยรวงก็ โอ้โหมันออกมาเสมอด้วยนะ เห็นไหมเนี่ย
อยากออกให้หมดเลย
อันเนี้ย เหลืองและอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มออกก็มี
ของเรานี่ลูกเข้า
นะครับ แล้วรวง
ก็ออกนะคะคุณทวีศักดิ์เนี่ย
ออกหมดเลยเนี่ยใต้
แล้วนี่รวงเล็กเนาะ
ลูกเข้าอ่ะ
ลูกอยู่ใต้ก็ออกหมด
ลูกออกทุกรวงเลยเนี่ย
ครับ อันนี้
ลูกเข้าก็ออก
ถือว่าสมบูรณ์มากเลย
ค่ะ
ค่ะใหญ่กว่า
อันนี้กะว่ากี่เกวียนครับตอนนี้
ก็ใส่เท่าประมาณเท่าเก่าคงได้
ประมาณเท่าเก่าก็คงได้เนาะ
ค่ะ
อ๋อ17 เกวียนนี่หรูแล้วใช่ไหม นะครับ ก็ครับพี่น้องครับเกษตรกรนะฮะภาพที่เราเห็นอยู่นะครับอันนี้ก็คือใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์เรานะครับเปรียบเทียบกันเห็นง่ายๆเลยครับระหว่างแปลงติดติดกันนี่นะครับใช้สินค้าของยี่ห้ออื่นใช่ไหม
ค่ะ
แนะนำเขาหรือยังครับเนี่ย
แนะนำเขาแล้วเขาไม่เอา
เขายังไม่เอาเนาะเขายังไม่เชื่อ
จ้ะ
นะครับก็ดูความเป็นจริงเลยนะครับเห็นเลยฮะ แปลงใกล้ๆกันนี่นะครับเราไม่ได้ตัดต่อภาพนะครับก็ขอฝากบอกพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับตอนนี้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์เรานะครับถือว่าไปที่ไหนเกษตรกรยอมรับนะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้นะครับดูภาพนี้แล้วนะลองตัดสินใจใช้นุชฟอร์ไลฟ์ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ยุพิน
ค่ะ
นะครับเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ให้เรามาถ่ายทำสินค้า นุชฟอร์ไลฟ์เรานะภาพที่เห็นครับคือเรื่องจริงนะครับก็ตัดสินใจดูครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ